นึกว่าชาวพม่าคนนี้พูดเล่นๆว่าเงินบาทไทยติดอันดับโลกและเป็นดอลลาร์แห่งอาเซียน พอไปหาข้อมูลดูมันจริงนี่ว่าหลายๆประเทศแห่ใช้เงินบาทไทยกัน
ตอนนี้เงินไทยนะคะขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ของอาเซียนแล้วนั่นเองนะคะ เห็นแล้วก็บอกเลยว่าอุ๊ยดีใจมากนะคะ ดีใจมากๆเลยทำไมนะคะ เพราะส่วนน้องหอมเองก็ใช้เงินบาทไทยเช่นกันนั่นเองนะคะ
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายหมดสุขุสุขคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 292 และใน EP นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเงินบาทไทยจนได้ฉายาว่าเงินดอลลาร์แห่งอาเซียน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันครับแอดได้เข้าไปเห็นคลิปของชาวพม่าที่มีชื่อว่าหอมถาเดือน้องเขาได้เขียนชื่อคลิปไว้อย่างน่าสนใจว่าเงินบาทไทยติดอันดับโลกและกลายเป็นดอลลาร์แห่งอาเซียนไปแล้วแอดไม่แน่ใจก็เลยลองไปหาข้อมูลดูจึงรู้ว่าที่น้องเขาได้นำเสนอไปนั้นมันคือเรื่องจริง จากการรายงานของสมาคมเพื่อการโทรคมนาคมทางการเงินระหว่างธนาคารทั่วโลกหรือว่า SWIFT ซึ่งเป็นผู้ให้บริการในฐานะตัวกลางและผู้ดำเนินการธุรกิจการเงินระหว่างธนาคารทั่วโลก พบว่าเงินบาทไทยติดอันดับที่ 10 ของโลกและเป็นอันดับ 2 ของอาเซียนของสกุลเงินที่ใช้ในการชำระเงินหลักของโลกหรือว่า Major World Payment Currencies โดยมีสัดส่วนของเงินบาทในการชำระเงินในตลาดโลกอยู่ที่ 1.03 ส่วนร้อยสถานะของเงินบาทในแง่นี้เหนือกว่าเงินฟรังก์สวิสอันดับที่ 11 และเงินริงกิตของมาเลเซียอันดับที่ 15 อยู่ต่ำกว่าเงินดอลลาร์สิงคโปร์อันดับที่ 9 เพียงอันดับเดียวเท่านั้นนะครับข้อมูลของ SWIFT อัปเดตเมื่อเดือนมกราคม 2023 สัดส่วนของเงินบาทในการชำระเงินของโลกอยู่ที่ 1.03 ส่วนร้อย ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากจากเดือนกรกฎาคม 2021 ซึ่งเงินบาทมีสัดส่วนอยู่ที่ 0.75 ส่วนร้อยเงินบาทของไทยเป็นสกุลเงินที่ประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบใช้จ่ายในฐานะเงินสกุลหลักอย่างกว้างขวางมากขึ้นอย่างเช่นในลาวซึ่งมีการใช้เงินบาทในการจับจ่ายของประชาชนในชีวิตประจำวันจนรัฐบาลต้องเตือนให้ประชาชนอย่าใช้เงินต่างชาติอย่างไรก็ตามเงินบาทมีค่าแข็งมากซึ่งเหมาะสำหรับเก็บความมั่งคั่งเมื่อเทียบกับเงินกีบที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องและลาวยังเผชิญกับเงินเฟ้อรุนแรงประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมธนาคารกลางได้ออกคำสั่งอนุญาตให้ใช้เงินบาทในธนาคารที่ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกรรมเงินตราต่างประเทศโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดความซับซ้อนในการชำระเงินระหว่างประเทศและอำนวยความสะดวกในกระบวนการหักบัญชีเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนกัมพูชาและไทยเปิดตัวชำระเงินโดยรหัส QR ข้ามพรมแดนระยะที่ 2 ซึ่งจะช่วยให้คนไทยสามารถซื้อสินค้าในกัมพูชาโดยใช้สกุลเงินบาทได้รายชื่อสกุลเงินการชำระเงินหลักของโลกพร้อมสัดส่วนในการชำระเงินทั่วโลกนะครับอันดับที่ 1 ดอลลาร์สหรัฐนะครับสัดส่วนในการชำระเงินโลกอยู่ที่ 46.46 ส่วนร้อยยูโรอยู่ที่ 44.42 ส่วนร้อยเงินปอนด์สเตอร์ลิงอยู่ที่ 7.63 ส่วนร้อย เงินเยนอยู่ที่ 3.51 ส่วนร้อย เงินหยวน 3.06 ส่วนร้อย ดอลลาร์แคนาดา 2.26 ส่วนร้อย ดอลลาร์ฮ่องกงอยู่ที่ 1.75 ส่วนร้อย ดอลลาร์ออสเตรเลียอยู่ที่ 1.57 ส่วนร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์อยู่ที่ 1.09 ส่วนร้อย และเงินบาทไทยนะครับอยู่ที่ 1.03 ส่วนร้อยนะครับเป็นรองแค่สิงคโปร์ถือว่าเป็นอันดับที่ 2 ของอาเซียนนะครับในข่าวที่แอดเพิ่งเสนอไปได้ระบุอย่างชัดเจนว่าในประเทศลาวมีการใช้เงินบาทในการจับจ่ายของประชาชนในชีวิตประจำวันจนรัฐบาลต้องเตือนให้ประชาชนอย่าใช้เงินต่างชาติเรื่องนี้คือเรื่องจริงครับพี่ๆแม้รัฐบาลจะมีมาตรการไม่ให้ประชาชนใช้เงินบาทกันแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลนะครับเพราะทุกคนก็อยากครองเงินที่มีความมั่นคงสูงและสกุลที่ประชาชนลาวนิยมเก็บไว้ก็หนีไม่พ้นเงินบาทและเงินดอลลาร์แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเงินบาทไทยซึ่งได้รับความนิยมมากทั่วประเทศโดยเฉพาะอำเภอหรือจังหวัดที่ติดกับพรมแดนเช่นว่าบ่อแก้วไชยบุรีบริคำไซสวรรณเขตและจังหวัดอื่นๆที่แอดไม่ได้เอ่ยถึงนะครับเหตุผลเพราะอะไรคำตอบคือสกุลเงินบาทมีความเสถียรภาพกว่าเหมือนอย่างที่น้องหอมถาเดือนะครับบอกว่าเวลาลงก็ลงไม่เยอะเวลาขึ้นก็จะขึ้นเร็วซึ่งแตกต่างจากสกุลเงินกีบลาวที่ลดลงทุกๆวันนะครับเช่นว่าวันนี้มีเงินกีบอยู่1ล้านกีบถ้าไปแลกเปลี่ยนกับเงินบาทไทยก็จะได้ประมาณ 1,538 บาทแต่พรุ่งนี้1ล้านกีบจะไม่ได้เท่าเดิมแล้วนะทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ค่าของเงินลดแบบอัตโนมัติซื้อสินค้าก็เช่นกันอย่างเช่นวันนี้แอดไปซื้อยาสีฟันคอเกตในราคา 35,000 กีบต่อหลอดประมาณ 53 บาทนะครับพรุ่งนี้ซื้อไม่ได้แล้วในราคานี้นั้นเป็นเหตุผลที่ประชาชนลาวเวลาได้เงินจะแลกเป็นเงินบาทเก็บไว้นะครับเพื่อคงค่าของเงินไว้นั่นเองแอดมั่นใจว่าไม่ใช่แค่สปป.ลาวที่นิยมใช้เงินบาทกันทางกัมพูชาและพม่าก็คงไม่แตกต่างจากสปป.ลาวเท่าไหร่นักนะครับนั่นก็เป็นมุมมองของแอดต่อไปนี้แอดจะพาไปดูมุมมองของชาวไทยกันบ้างว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรเรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าปัญหาคือไทยเติบโตอยู่ประเทศเดียวขณะที่ประเทศรอบข้างมีปัญหายุ่งเหยิงทางเศรษฐกิจทางการเมืองต้นไม้ที่โดดเดี่ยวท่ามกลางกระแสลมหักโค่นได้ง่ายทางที่ดีประเทศรอบข้างต้องเติบโตไปเคียงข้างกันนะครับอันนี้ก็จริงที่สุดเรามาตามด้วยมุมมองที่2จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าจากการติดตามข่าวและคลิปการท่องเที่ยวชาวตะวันตกและไทยที่ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะครับสังเกตได้ว่าสินค้าที่ค้าขายกันที่เป็นสินค้าที่ผ่านการผลิตออกจากภาคอุตสาหกรรมนั้นมักเป็นสินค้าไทยนะครับทั้งที่สินค้าเหล่านั้นก็มีคู่แข่งที่น่าจะอยู่เหนือประเทศไทยเราอย่างจีนที่ส่งสินค้าของตนเข้ามาแถวบ้านเราอย่างต่อเนื่องแต่เนื่องจากว่าความนิยมของเพื่อนบ้านของเราในสินค้าไทยประกอบกับความคุ้นเคยกับภาษาไทยและลักษณะการใช้สินค้าต่างๆในรูปแบบของไทยเราจึงทำให้ประเทศไทยมีสถานภาพคล้ายๆกับจีนที่เป็นโรงงานของโลกแต่ไทยเราเป็นโรงงานของภูมิภาคอินโดจีนอันนี้ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ เงินไทยจึงเป็นที่ต้องการมากในภูมิภาคนี้ เพราะสามารถนำมาซื้อสินค้าจากไทยได้ครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าดีสุดแล้วที่เก็บและใช้เงินบาท ยังไงมันก็ยังอยู่กับเรานาน ไม่ผันผวนง่าย มหาอำนาจเขาจะตีกันยังไงค่าเงินบาทยังคงเสถียรภาพตราบใดที่ทองคำสำรองไทยยังคงสูงอยู่เช่นนี้นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 4 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า คนไทยมีความเป็นส่วนตัวและแตกแยกแบ่งชนชั้นกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว แต่ศักยภาพของคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ด้อยกว่าชนชาติใดๆ ถ้าหากเลือดชาวไทยทั้งหมดทั้งมวลรวมแรงรวมใจกันสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวเหมือนชาวยุโรป ชาติไทยเผ่าไทยจะยิ่งใหญ่เหนือกว่าชนชาติใดในโลกนี้เลยแหละ นี่แค่ประเทศไทยประเทศเดียว 80 กว่าล้านคนยังพัฒนาได้เพียงนี้ แต่ถ้าคนไทยทั้งโลกรวมกันพัฒนาจะยิ่งใหญ่กว่าชนชาติใดๆในโลกนี้อย่างที่สุดของที่สุดเลยครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 5 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ถ้าธนาคารไทยให้คนอาเซียนเปิดบัญชีได้ง่ายขึ้นและใช้แอปธนาคารได้จะนิยมมากกว่านี้ เพราะไม่ต้องพกธนบัตรแล้ว แต่ใช้จ่ายโดยการสแกนโอนจากโทรศัพท์นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 6 จากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าค่าเงินแต่ละประเทศขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ การยอมรับในวงกว้างระหว่างประเทศ มีทองคำสำรองค้ำประกัน ความเสี่ยงส่งออกหรือนำเข้าสามารถนำเงินบาทแลกเปลี่ยนกันได้เลย เป็นที่ยอมรับเพราะค่าของเงินไม่ขึ้นลงมากไปเป็นต้นนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 7 จากชาวไทยคนนี้ เขาให้มุมมองว่าที่ค่าเงินบาทไม่ผันผวนแรง เพราะสำรองทองคำเป็นทุนสำรอง เพิ่มขึ้นทุกปีไม่มีขายออก เรามีผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีมากครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 8 จากชาวไทยคนนี้ เขาให้มุมมองว่าค่าเงินบาทไทยไม่ธรรมดา เงินเหรียญสลึงเหรียญ50 สตางค์เหรียญบาทยังใช้จ่ายใช้ทอนได้เสมอ สุดยอดมากๆค่าเงินบาทไทย เรามาตามด้วยมุมมองที่ 9 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าจีนพยายามที่จะให้เงินหยวนแลกเปลี่ยนการค้าในย่านนี้ แต่บาทไทยแข็งแกร่งทุบไม่ลง คนในย่านนี้ชินกับการใช้เงินบาทมากกว่านะครับ เรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายมุมมองที่ 10 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า ผมว่าเงินบาทเป็นสกุลเงินสากลที่มีอิทธิพลในภูมิภาคอาเซียนมากกว่า ผมว่าเอาแค่ในอาเซียนก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยที่มีต่อประเด็นนี้ พี่ๆทางบ้านถ้ามีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย ก่อนลาจากกันถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ และในวันนี้ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ และใน EP นี้แอดขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ EP หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ